เบื้องลึกศึกอาเซอร์อาร์เมเนีย เปิดฉากดวลกันแล้ว แฉสหรัฐส่งทหารเข้าไปซ้อมรบ ก่อนข้ามแดน ยุแย่พื้นที่พิพาท สามสิบสาม ปี จากที่สองมหาอำนาจโลกกำลังต่อสู้กันอยู่นั้น สถานการณ์บางพื้นที่ก็ปะทะกันขึ้นค่ะ ท่ามกลางการเข้าไปสนับสนุนของสองฝ่าย โดยรัสเซียพยายามที่จะจัดระเบียบโลกใหม่ด้วยความเป็นธรรม ขณะที่ขั้วเก่าที่นำโดยสหรัฐก็ต่อต้านอย่างเต็มกำลังด้วย ทั้งนี้ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นล่าสุดค่ะ มีการปะทะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดย Blockdit World Update ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความนำเสนอไว้ว่า ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สหภาพโซเวียตล่มสลายแตกออกเป็นประเทศต่างๆ ในนั้นมีอาเซอร์ไบจาน มีชายแดนติดกับรัสเซีย จอร์เจีย และอิหร่าน โดยตุรกีสนับสนุนชนเชื้อชาติไซเติร์กในอาเซอร์ไบจาน อีกประเทศที่เป็นคู่อริ คู่ปรับกันมาช้านานแต่โบราณคืออาร์เมเนีย มีชายแดนติดกับจอร์เจีย ตุรกี ฝรั่งเศส และยังเป็นถิ่นพำนักของคนเชื้อสายอาร์เมเนียจำนวนมาก จึงทำการยุแย่ให้ทั้งสองประเทศมีความขัดแย้งกันในพื้นที่ติดต่อชายแดนบริเวณ นากอโน คาราบัก พื้นที่พิพาทประมาณ สี่พันสี่ร้อย ตารางกิโลเมตร บริเวณตอนใต้ของเทือกเขาคอเคซัส ผู้อาศัยส่วนใหญ่ค่ะมีเชื้อสายอาร์เมเนีย แต่สหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น รับรองให้เป็นดินแดนของอาเซอร์ไบจาน ทำให้สองชาติเกิดความบาดหมางมายาวนานถึง สามสิบสาม ปี เปิดสงครามถล่มกันด้วยอาวุธเป็นระยะมาตลอด ทำให้ทั้งสองฝ่ายเสียชีวิตไปแล้วกว่า สามหมื่น ราย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เกิดสงครามระหว่างสองชาติ งัดอาวุธที่มีตั้งแต่ปืนเล็ก ปืนครก จรวด ปืนใหญ่ รถถัง เสียชีวิตรวมกว่า หนึ่งพัน ราย สหรัฐอ้างว่าตุรกีเติมเชื้อไฟเข้าสู่ความขัดแย้งด้วยการมอบอาวุธสนับสนุนให้ฝ่ายอาเซอร์ไบจาน ทำให้สหรัฐและฝรั่งเศสอาศัยสถานการณ์ความขัดแย้งยุแย่อาร์เมเนีย ว่ารับประกันจะมายืนเคียงข้างเสมอไม่ต้องกลัว เพียงซื้ออาวุธดีๆมาสู้รบกับอาเซอร์ไบจานและยั่วยุเป็นภัยคุกคามความมั่นคงอิหร่านและรัสเซียเท่านั้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รัสเซียจัดระเบียบโลกใหม่หลายขั้วร่วมกับจีน จึงมีความสัมพันธ์กับทั้งสองชาติ แม้ปีนั้นจะเปิดศึกกันพอหอมปากหอมคอ ก็คอยที่จะทำการไกล่เกลี่ยให้ทั้งสองฝ่ายตกลงยุติสงครามต่อกันมาเป็นระยะ ในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สหรัฐฝ่ายระเบียบโลกเก่าขั้วเดียว ได้มีการส่งทหารราว แปดสิบ นายไปยุแย่ซ้อมรบกับกองทัพของอาร์เมเนีย จากนั้นทำการส่งทหารและอาวุธข้ามชายแดนเข้าไปประจำการในพื้นที่พิพาทบริเวณ นากอโนคาราบัก ทำให้อาเซอร์ไบจานมีอำนาจอธิปไตยหัวร้อนมาก ล่าสุดค่ะวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพั ห้าร้อยหกสิบหก กระทรวงกลาโหมของอาเซอร์ไบจานประกาศรักษาอำนาจอธิปไตยดินแดนที่ทางสหประชาชาติรับรองสั่งปิดน่านฟ้าพื้นที่พิพาทแล้วโจมตีครั้งใหญ่ด้วยอาวุธที่มีความแม่นยำสูงใส่เป้าหมายโครงสร้างทางทหารของกองทัพอาร์เมเนียที่ละเมิดเขตแดนของตนมีการใช้อากาศยานโดรนโจมตีบายรักตา ที บี ทู ถล่มระบบป้องกันภัยทางอากาศ ทรอ มีการใช้อาวุธสไปค์ เอ็น แอล โอ เอส เอ ที จี เอ็ม ถล่มพื้นที่ยึดครองโดยใช้โดรนบินเหนือท้องฟ้าอาร์เมเนียแล้วส่งกองกำลังทหารเข้ายึดหมู่บ้านหลายแห่งคืนมาเปิดลับอาเซอร์โทรแจ้งรัสเซียก่อนยำใหญ่อาร์เมเนียขณะที่กระทรวงกลาโหมรัสเซียรุดคุยอิหร่านสหรัฐยอมคืน หกพัน ล้านดอลลาร์จากเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดร.ประถมพงษ์โพประสิทธินันท์นักวิชาการทางบุรพคดีศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลเปิดเผยถึงรัสเซียและอิหร่านได้มีการร่วมมือทางทหารยิ่งขึ้นโดยสอว่าจะไม่ทนกับกองทัพมะกันในตะวันออกกลางอีกต่อไปทั้งนี้เนื้อหาบางส่วนที่ดร.ประถมพงษ์ได้มีการออกมาโพสต์เผยแพร่ไว้ระบุว่าตอนนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของรัสเซียกำลังหารือกับรัฐมนตรีกลาโหมอิหร่านเพื่อร่วมมือกันทางทหารในซีเรียและอัฟกานิสถานเพื่อกวาดล้างอิทธิพลของมะกันให้พ้นออกไปจากประเทศเหล่านี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งขับไล่กองทัพมะกันที่กำลังปล้นน้ำมันในซีเรียอยู่ในขณะนี้ให้ออกไปจากซีเรียเสียเชื่อว่าถ้าผู้นำรัฐบาลยิวไซออนิสต์อย่างอิสราเอลเห็นข่าวนี้คงจะไข้ขึ้นพอๆกับที่ผู้นำอเมริกาและเกาหลีใต้เห็นคิมจองอึนเดินทางไปเยือนโรงงานผลิตขีปนาวุธต่างๆรวมทั้งเครื่องบินรบของรัสเซียแน่นอนประเทศเหล่านี้หวาดกลัวว่าศัตรูของตนเองจะร่วมมือกับรัสเซียทางการทหารแล้วตนเองจะทำอะไรไม่ได้ขณะที่ในวันเดียวกันค่ะ Blockdit World Update ก็ได้มีการเปิดเผยถึงกรณีการพบกันของรัฐมนตรีคนสำคัญทั้งสองประเทศด้วยว่าสหรัฐยอมแพ้ยกเลิกอายัดเงินของอิหร่านจำนวน หกพัน ล้านดอลลาร์ในเกาหลีใต้ให้ทำการโอนไปที่กาตาร์พร้อมกับมีการปล่อยตัวสายลับของอิหร่าน ห้า ราย แลกเปลี่ยนกับอิหร่านปล่อยตัวสายลับอเมริกัน หก รายไปยังกาตาร์วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลเอกเซอร์เกย์ ซอยกูรัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียพาคณะไปเยือนกรุงเตหะรานประชุมร่วมกันหารือกับคณะของกระทรวงกลาโหมอิหร่านประเด็นสงครามขัดแย้งระหว่างอาเซอร์ไบจานและอาร์เมเนียในเขตนากอโนคาราบักรวมทั้งสถานการณ์ในซีเรียและอัฟกานิสถานสหรัฐฝรั่งเศสมองว่าสงครามในยูเครนไปต่อยากแล้วเพราะทหารและอาวุธหมดสต็อกจึงหันมายุยงปั่นสงครามที่จอร์เจียแต่ยุไม่ขึ้นรัฐบาลไม่เอาด้วยเพราะเข็ดขยาดทำสงคราม ห้า วันกับรัสเซีย จึงหันมายุยงอาร์เมเนียที่ยังสดกว่ามีเงินทหารและอาวุธเหลือมากกว่ายูเครนโดยการซ้อมรบร่วมและมีการดันหลังให้ส่งทหารไปยึดพื้นที่นากอโนคาราบักที่สหประชาชาติรับรองตามกฎหมายระหว่างประเทศว่าเป็นดินแดนของอาเซอร์ไบจานเกมสงครามยูเครนและอาร์เมเนียจะส่งผลให้ยุโรปยิ่งเจ็บหนักทวีคูณขึ้นไปอีกในฤดูหนาวนี้ส่วนสหรัฐก็ได้มีการเทขายอาวุธแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ในสงครามขัดแย้งนี้ก่อนหน้านี้ไม่นานกลาโหมรัสเซียเพิ่งแต่งตั้งให้นายพลซูโรวิคินฉายานายพลอามาเกดอนให้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าคณะสภารัฐมนตรีกลาโหม ซี ไอ เอส มีหน้าที่กำหนดนโยบายระดับสูงของเครือกลุ่มประเทศอดีตสหภาพโซเวียตอาเซอร์ไบจานก็โทรแจ้งรัสเซียและอิหร่านก่อนโจมตีอาร์เมเนียดังนั้นอิหร่านจะไม่เสียอะไรส่วนรัสเซียตุรกีรอให้สองฝ่ายคู่สงครามซัดกันจนน่วมเหมือนเดิมเพราะรู้ดีว่าถ้าไม่เละเจ็บหนักสองฝ่ายก็ไม่เลิกแล้วจึงค่อยเจรจาเก็บกำไรง่ายๆแน่นอน อี ยู ดิ้นพลานอาร์เมเนียยอมแล้วขอเจรจาผู้นำต่อสายด่วนฟ้องอเมริกาวอนรัสเซียคุยกับกองกำลังอาเซอร์หยุดโจมตีจากที่มีการรายงานสหรัฐและฝรั่งเศสอาศัยสถานการณ์ความขัดแย้งยุแย่อาร์เมเนียสู้รบกับอาเซอร์ไบจานและยั่วยุเป็นภัยคุกคามมั่นคงของอิหร่านและรัสเซียนั้นทั้งนี้ความขัดแย้งดังกล่าวรัสเซียค่ะพยายามที่จะจัดระเบียบโลกใหม่หลายขั้วร่วมกับจีนจึงมีความสัมพันธ์กับทั้งสองชาติคอยไกล่เกลี่ยให้สองฝ่ายนั้นตกลงยุติสงครามกันมาเป็นระยะต่อมาในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สหรัฐฝ่ายระเบียบโลกเก่าขั้วเดียวส่งทหารราว แปดสิบ นายไปยุแย่ซ้อมรบกับกองทัพของอาร์เมเนียจากนั้นก็ส่งทหารและอาวุธข้ามชายแดนเข้าไปประจำการในพื้นที่พิพาทบริเวณนากอโนคาราบากกระทั่งวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระทรวงกลาโหมอาเซอร์ไบจานประกาศรักษาอำนาจอธิปไตยดินแดนที่ทางสหประชาชาติรับรองทำการสั่งปิดน่านฟ้าพื้นที่พิพาทแล้วโจมตีครั้งใหญ่โดยอาวุธที่มีความแม่นยำสูงใส่เป้าหมายโครงสร้างทางทหารของกองทัพอาร์เมเนียที่ละเมิดเขตแดนของตนล่าสุดค่ะวันนี้ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานการณ์ความคืบหน้าถูกเปิดเผยออกมาอีกครั้งเมื่อ Blockdit อัปเดตได้มีการโพสต์ข้อความถึงความเคลื่อนไหวของชาติตะวันตกว่ามีเมืองเป้าหมายในเขตพิพาทถูกโจมตีด้วยอาวุธเช่นอัสเคราน อักดารา โคจาลี และโคจาเวนแค่วันเดียวมีฝ่ายอาร์เมเนียเสียชีวิตแล้ว แปดสิบ รายทหารได้มีการร้องขอการเจรจาหยุดยิงนายกรัฐมนตรีนิโคปาชินียานผู้นำอาร์เมเนียรีบต่อสายด่วนฟ้องนายแอนโทนีบริงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วเรียกประชุมสภาความมั่นคงจากนั้นแถลงว่าจะไม่ทำสงครามกับอาเซอร์ไบจานกระทรวงการต่างประเทศอาร์เมเนียเรียกร้องให้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติและกองกำลังรักษาสันติภาพของรัสเซีย ใช้มาตรการเพื่อหยุดกองทัพของอาเซอร์ไบจานโจมตีฐานที่ตั้งทางทหารของตนในพื้นที่พิพาท นายเอ็ดมอนด์ มารุกยาน เอกอัครราชทูตอาร์เมเนีย เรียกร้องให้สหรัฐส่งกำลังทหารและอาวุธมาช่วย กลุ่มผู้ประท้วงชาวอาร์เมเนียรวมตัวกันใกล้กับอาคารรัฐสภา เรียกร้องให้รัฐบาลส่งทหารและอาวุธลุยเข้าทำสงครามจนเกิดการปะทะกับตำรวจ นายอาชัก รูเบน วาดายัน อดีตรัฐมนตรีเรียกร้องให้รัฐบาลอาร์เมเนียประกาศให้ดินแดนอาชักในเขตนากอโนคาราบักแยกเอกราชจากอาเซอร์ไบจานพร้อมขอให้ประชาชาติคว่ำบาตรประเทศคู่อาริกลาโหมสหรัฐแถลงว่ากองทหารของกองทัพตน แปดสิบ นายที่ฝึกซ้อมรบร่วมกับกองทัพของอาร์เมเนียยังไม่ได้โดนอาวุธถล่มจึงยังไม่สนิทแต่ก็พร้อมที่จะขายอาวุธดีๆราคาแพงๆให้สู้รบทำสงครามกับอาเซอร์ไบจานสหภาพยุโรปที่นำโดยฝรั่งเศสประณามความตึงเครียดทางอาวุธในพื้นที่พิพาทและขอให้ยุติการสู้รบโดยทันทีพร้อมกับขู่ว่าจะใช้มาตรการระเบียบโลกขั้วเดียวคว่ำบาตรต่ออาเซอร์ไบจานเพื่อช่วยอาร์เมเนียและฝ่ายตนกระทรวงการต่างประเทศของตุรกีแถลงช่วยอาเซอร์ไบจานว่าถูกบังคับให้ใช้อาวุธโจมตีเท่าที่จำเป็นต่อกองกำลังต่างชาติที่ยึดครองดินแดนเพื่อรักษาอำนาจอธิปไตยตามกฎหมาย